มาต่อกันข้อที่ 5 เลยนะ ใครที่ยังไหวก็มาต่อกันข้อนี้นะฮะ โจทย์อาจจะยาวนิดนึง แต่ว่าเป็นข้อที่เราน่าจะเก็บคะแนนได้ง่ายเลยนะฮะ เขาบอกว่าน้ำเนี่ยปริมาตร 10 ลิตร เราใส่สัญลักษณ์ปริมาตรไปก่อนก็คือ V นะฮะ volume เนาะ 10.00 ลูกบาศก์เซนนะ เมื่อได้รับความร้อนนะฮะ อันนี้ความร้อนใช้เป็นสัญลักษณ์อะไรดี ก็คือ Q นะฮะ ได้รับความร้อนทุกๆ 418.4 จูลนะ จะทำให้อุณหภูมิของน้ำเพิ่มขึ้น มันมีคำว่าเพิ่มขึ้นแสดงว่ามันเปลี่ยนแปลงถูกต้องไหม อันนี้อุณหภูมิเนี่ยไม่ใช่แค่ T อย่างเดียวนะ แต่จะเป็นเดลต้า T นะครับ เพิ่มขึ้น 10.00 องศาเซลเซียสนะ จากการทดลองให้ความร้อนที่ได้จากปฏิกิริยาการเผาไหม้ของแก๊สธรรมชาตินะฮะ ปริมาณ ตรงนี้เนี่ยเป็น Q เหมือนกันเนาะ แสดงว่าข้างบนเนี่ยเราใส่เป็น Q1 ข้างล่างเราใส่เป็น Q2 แล้วกันนะ แก่น้ำจำนวนหนึ่งเนี่ยพบว่าอุณหภูมิของน้ำก่อนและหลัง คืออุณหภูมิของน้ำก่อนและหลังคือที่เปลี่ยนแปลงก็จะเป็นเดลต้า T แต่ให้เป็นเดลต้า T2 นะครับ ข้างบนก็จะเป็นเดลต้า T1 นะ วัดได้โดยใช้เทอร์โมมิเตอร์เนี่ยเป็นดังรูปนะ เดลต้า T2 เนี่ยหนูจะต้องมาอ่านค่าจากเทอร์โมมิเตอร์นะ ก่อนให้ความร้อนและหลังให้ความร้อนหนูก็จะได้เดลต้า T2 ออกมานะครับ การทดลองดังกล่าวเนี่ยโจทย์ถามเนาะใช้น้ำกี่ลูกบาศก์เดซิเมตรคือถามหา V2 นั่นเองนะ ข้างบนเราก็จะใส่เป็น V1 โดยโจทย์ให้เราเปลี่ยนหน่วยนิดนึงนะครับระหว่างแคลกับจูลนะ ข้อนี้เนี่ยเราใช้ความรู้ป.6 นะฮะก็คือเรื่องของการหาปริมาณความร้อนนะฮะสูตรเนี่ยที่ นึกไว้ในใจของนักเรียนก็คือ Q เท่ากับ mc delta T ถูกต้องไหมฮะ เมื่อ Q เนี่ยคือปริมาณความร้อน ส่วน M ก็คือมวลนะ ของสารที่เราอยากจะเอามาหาปริมาณความร้อน C คือค่าความจุความร้อนจำเพาะนะฮะ แล้วก็ เดลต้า T ก็คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปที่เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะฮะ ซึ่งในที่นี้เรารู้ Q1 ใช่ไหมฮะ Q1 เนี่ยเราทราบเนาะ T1 เราก็ทราบนะ แต่ว่า M1 กับ C เนี่ยเราไม่ทราบนะครับ เอ๊ะแล้ว แต่โจทย์ทำไมถึงให้ V เรามานี่ไง ตรงนี้เราจะต้องมาเปลี่ยน V เนี่ยให้กลายเป็นM นะครับ เราจะเปลี่ยนได้ยังไงล่ะ ก็เปลี่ยนผ่านความหนาแน่นไง จำได้ไหมครับ ก็คือ ความหนาแน่นเนาะ D เท่ากับ M ส่วน V นะครับ แล้วก็ความหนาแน่นของน้ำเนี่ยมีค่าเท่ากับ1ถูกต้องไหม ความหนาแน่นของน้ำนะมีค่าเท่ากับ1นะฮะ เพราะฉะนั้น ปริมาตรของน้ำเนี่ยเป็น 10.00 ลูกบาศก์เซนใช่ไหมฮะ ข้างบนเนี่ย M ของน้ำนะ ความหนาแน่นของน้ำเนี่ยมีค่าเท่ากับ1กรัมต่อมิลลิลิตรใช่ไหมฮะ ถามว่าทำไมครูถึงทราบ เพราะว่าสวน.ก็ให้เรามานะ หนูกลับไปเปิดดูที่ แผ่นรองปกนะฮะ แต่คราวนี้มิลลิลิตรกับลูกบาศก์เซนเนี่ยจริงๆมันเป็นหน่วยที่เทียบเท่ากันได้เนาะนะครับ เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่า 1มิลลิลิตรเนี่ยมันก็เทียบเท่ากันกับ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะ ดังนั้นเราก็สามารถที่จะใช้เทียบเท่ากันได้เลย ดังนั้น m ของน้ำก็เท่ากับ 10.00 กรัมนั่นเองนะ คราวนี้เราก็จะสามารถหา C ได้นะ C คือค่าคงที่นะครับ เราก็จะไม่ใส่เลข 1 เลข 2 ไว้เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าครูย้ายข้างสูตรไปใหม่เนี่ยครูก็จะได้ C เท่ากับอะไรเอ่ย C ก็จะได้เท่ากับ Q1 เนี่ยหารด้วย M1 แล้วก็คูณกับ delta T เนาะ ซึ่งค่าเหล่านี้เราได้ออกมาหมดแล้วนะ Q1 ของเราก็คือ 418.4 จูลนะ หารด้วย M1 ของเราก็คือเท่าไหร่ครับ 10.00 กรัมนะ แล้วก็คูณกับ delta T ก็คือ 10.00 องศาเซลเซียสนะฮะ คำตอบที่ได้ออกมาตรงนี้ก็จะเป็นเท่ากับ Q1 นะ ของคุณครูขอมาเขียน ตรงนี้ละกันนะ Q1 ก็จะได้เท่ากับ 4.184 หน่วยเป็นนะ หน่วยอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ ก็คือจูลเนาะ หารด้วยกรัมคูณกับ องศาเซลเซียสนั่นเองนะครับ นี่คือค่าคงที่ C ที่เราได้ คราวนี้ เราจะมาหา เราจะเอา C เนี่ยมาใส่ในสูตร Q2 เท่ากับ M2 delta T C นะลืม C ด้วยนะ Q2 เท่ากับ M2 คูณกับ C คูณกับ delta T2 นะฮะ เรารู้ Q เรารู้ อะไรฮะ delta T เรารู้ C เพราะเราหา M2 เราหา M2 เพื่อที่อะไร เพื่อที่เราจะเปลี่ยน M2 ไปเป็น V2 ได้นั่นเองนะครับ แล้วถ้า M2 มีค่าเท่าไหร่ V2 ก็มีค่าเท่ากันด้วย แต่อย่าลืมนะ ดูหน่วยนิดนึงนะ โจทย์ถามในหน่วยลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนหน่วยกันอีกทีหนึ่ง ใจเย็นๆหายใจเข้าลึกๆนะครับ <laughs> เราจะมาเริ่มย้ายข้างกันแล้วกันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย M2 เนี่ยเราก็จะได้เท่ากับอะไรเอ่ย เราก็จะเท่ากับ Q2 ใช่ไหมหารกันกับ C ที่คูณกับ delta T2 เอาคูณครูยังไม่พาอ่านสเกลในเทอร์โมมิเตอร์เพื่อหา delta T2 เลย เรามาอ่าน ค่าในเทอร์โมมิเตอร์กันนะ ก่อนให้ความร้อนเนี่ยนักเรียนเห็นไหมว่า สเกลของเราเนี่ยมันเป็นอยู่ระหว่าง 15 กับ 16 ใช่ไหมครับ เส้นสีทึบๆตัวเนี้ย นะตรงพื้นที่แรงเงาทึบๆเนี่ยมันอยู่ระหว่าง 15 16 แล้วมันอยู่ตรงไหนตำแหน่งไหนของ 15 ล่ะ ถ้าเรามานับเส้นเล็กๆดูเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 เนาะ แสดงว่าตรงนี้เส้นตรงนี้ที่ครูขีดยาวๆออกมาเนี่ยมันคือ 15.5 ถูกต้องไหมครับ แล้วก็ 6 7 8 9 แล้วก็จะเป็น 16.0 นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเลย 15.6 ไป แต่ไม่ถึง 15.7 เนาะ เพราะฉะนั้นมันน่าจะอยู่ระหว่าง 15 จุดอะไรครับตรงนี้ 15.67 นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะสามารถเขียนได้เป็น 15.6 ขออภัยครับ 15.6 15 จุด 15.65 นะครับ ขออภัย 15.65 องศาเซลเซียสนะฮะ ใช่ไหมเอ่ย เพราะว่าอันนี้ตรงนี้เป็น 15.5 อันนี้เป็น 15.6 อันนี้เป็น 15.7 มันไม่ถึง 15.7 ก็จะเป็น 15.65 นะครับ เช่นกันอันนี้ก็อยู่ระหว่าง 36 กับ 35 เนาะ มันเลย 35.5 มา จุด6 จุด7 จุด8ต้องเป็น 35.8 แน่ๆนะ แล้วเราก็จะต้องประมาณเอาว่ามันอยู่ตรงไหนนะ จุด85 แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดลต้า T2 ก็หนูก็เอา 35.85 ตั้งแล้วลบกันกับ 15.65 นะครับ ลบกันออกมาหนูจะได้ 20.20 องศาเซลเซียส อันนี้ก็จะเป็นเดลต้า T2 ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถแทนค่าทั้งหมดลงไปได้เลย ปริมาณความร้อนก็คือ 8.080 กิโลแคลใช่ไหม ขอเปลี่ยนเป็นแคลไปเลยแล้วกันเนาะ ก็คือคูณ 10 ยกกำลัง 3 เข้าไปใน 8.080 ใช่ไหมฮะ เราก็จะได้ 8080 แคล นะฮะ แต่คราวนี้เราควรจะเปลี่ยนให้มันเป็นหน่วยจูลไหม นะฮะ 1 แคลเนี่ยเท่ากับ 4 จุด อะไรเอ่ย 4 จุด 1 แคลเนี่ยเท่ากับ 4.184 จูลนะ เราเปลี่ยนให้เป็นหน่วยจูลนะ เพราะเพื่ออะไร เพื่อว่ามันจะได้เป็นหน่วยเดียวกันกับ C ที่อยู่ด้านล่างที่เราจะใส่เนาะ ก็คือ 4.184 จูลนะฮะ ต่อด้วยกรัมคูณกับองศาเซลเซียสไงฮะ มันจะได้เป็นหน่วยเดียวกันกับค่าคงที่ของเรานะ เสร็จแล้วทำยังไงต่อ ก็คูณเดลต้า T ใส่เข้าไปนะฮะ เดลต้า T ของเราเนี่ยก็คือ 20.20 นะ องศาเซลเซียสนะฮะ เพราะฉะนั้นหน่วยต่างๆเนี่ยก็จะตัดกันนะ จูลตัดจูลนะฮะ องศาตัดองศา แล้วกรัมเนี่ยมันจะเป็น 1 ส่วน 1 ส่วนกรัมถูกต้องไหม มันก็จะปรับใหม่ก็จะเป็นหน่วยกรัมข้างบนนะฮะ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้เป็นหน่วยกรัมแล้วครูขอขีดตรงนี้นิดนึงนะM2 ของเราเนี่ยก็จะเป็น เท่าไหร่ครับ ตรงนี้ก็จะตัดกันถูกต้องไหม ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย ก็จะเป็นจริงๆเนี่ยถ้าเราเอาทศนิยมออกไปเนี่ยนะฮะ มันก็คือ เดี๋ยวขอเขียนตรงนี้นะ 8080 หารกับ 20 2020 ใช่ไหม สมมุติว่าเรา ตัดทศนิยมออกไปก่อนแล้วเราค่อยมาใส่ทีหลังนะ พอหารกันออกมาเนี่ยนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครูแนะนำนะถ้าใครแบบ ไม่คล่องคณิตศาสตร์นะหนูเลื่อนจุดของ 20.20 นะให้มันกลายเป็นจำนวนเต็มอย่าให้มันติดทศนิยมก็คือหนูเลื่อนไป2ตำแหน่งถูกต้องไหมฮะมันก็จะเป็น2020ที่เป็น 2,000 แล้วเนาะข้างบนหนูก็จะต้องมาใส่0เพิ่มอีก2ตัวด้วยตามหลักของเลข0ที่หนูถอยไปในตัวส่วนด้านล่างนะครับเพราะฉะนั้นข้างบนเนี่ยมันก็จะหารกันง่ายขึ้นหนูเห็นไหมหนูก็จะได้อะไรครับ2020คูณ4ถูกต้องไหม เป็น8080แล้วหนูก็มาเติม00ข้างหลังนะ เพราะฉะนั้น หน่วยของ มวลของน้ำนะในการทดลองที่2เนี่ยก็จะได้เท่ากับ400นะครับคราวนี้อย่าลืมเรื่องของเลขนัยสำคัญนะ มันยังคงเป็น4ตัวเหมือนเดิมนะฮะอันนี้ก็จะเป็น 400.0 หน่วยของเราเนี่ยก็จะเป็น อะไรครับเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรหรือว่ามิลลิลิตรก็ได้แต่นี้คุณครูจะขอใส่เป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วโจทย์มันอ๋อขออภัยอันนี้จะเป็นหน่วยกรัมก่อนนะฮะขออภัย เพราะเราจะเป็น m นะอันนี้ก็จะเป็นหน่วยกรัมก่อนนะครับ คราวนี้ เรารู้แล้วว่ากรัม1กรัมของน้ำน่ะมันก็คือ เทียบเท่ากับ1ลูกบาศก์เซนใช่ไหมครูก็จะได้เป็น v 2เลยนะฮะก็คือเท่ากันเลย 400.0 ลูกบาศก์เซนแต่โจทย์ไม่ได้ถามหน่วยลูกบาศก์เซนโจทย์ถามหน่วยอะไรครับลูกบาศก์เดซิเมตรนะก็คือ1 เดซิเมตรนะฮะเท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์เซนใช่ไหมเพราะฉะนั้น เราอยากจะรู้ว่ามันมีกี่ถ้า400ลูกบาศก์เซนเนี่ยจะมีกี่เดซิเมตรก็คือเอา400หารด้วย 1,000 นะครับพอหารกันออกมาเสร็จปุ๊บ หนูก็จะได้เท่าไหร่เอ่ย หนูก็จะได้ 0.4000 นะ ตอบเป็นหน่วยลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับอย่าลืมเลขนี้สำคัญให้ครบด้วยนะ4ตัวนะครับคำตอบก็คือข้อขอไข่นั่นเองข้อนี้อาจจะค่อนข้างยาวนะใครที่รู้สึกว่าครูพูดเร็วไปแล้วก็ฟังไม่ทันเนี่ยหนูก็ค่อย slow down คลิปนะครับแล้วก็ถ้าใครสงสัยตรงขั้นตอนการคำนวณอันไหนก็คอมเมนต์มาถามครูได้นะลูก